รถเข็นช่วยเดิน รุ่น SX2NF แบรนด์ญี่ปุ่น อิชิโกะ อิชิเอะค่ะ น้ำหนักตัวรถ 3.7 กิโลกรัม รับน้ำหนักได้สูงสุด 80 กิโลกรัมค่ะ หน้ากว้างเบาะ 24 เซนติเมตร ความสูงของเบาะนั่ง 42 เซนติเมตร มีเบรกมือและเบรกล็อกล้อ หากจะต้องการนั่งพักแนะนำว่าให้กดเบรกล็อกล้อลงทั้งสองข้างก่อนค่ะ เพื่อความปลอดภัย ตัวรถจะได้ไม่เคลื่อนที่ไปมาค่ะ ล้อขนาดกระทัดรัดเคลื่อนที่คล่องตัวค่ะ ปรับได้ 2 ระดับ มีแบบล้อตรงและล้อเลี้ยว แฮนด์จับปรับระดับได้ตามความเหมาะสมค่ะ ระดับต่ำสุด 81 เซนติเมตร ระดับสูงสุด 90 เซนติเมตร วิธีการพับเก็บให้ยกบริเวณนี้ขึ้นค่ะ และยกตัวพับเก็บที่นั่งลงไป ตรงบริเวณนี้เป็นตัวพับเก็บที่นั่งขึ้นลงค่ะ หากจะต้องการใช้งานรถเข็นให้ดันบริเวณนี้ลงไปค่ะ และยกที่พับเก็บที่นั่งขึ้น ซึ่งรุ่นนี้จะมีกระเป๋าใส่ของอยู่บริเวณทางด้านหลังรถเข็นค่ะ ด้านข้างของตัวรถเข็นนะคะ จะมีฐานรองสำหรับวางไม้เท้าหรือร่มได้ค่ะ